มาเอา Ryoma ป่ามาเล่นกับแวนนะวะเน้นเกมไวงานไวนะก็เกมนี้อยู่ใน rank ห้องSupreme 51 ดาวนะครับแล้วเป็นเกมที่กด 5 ด้วยเนาะผมบอกเลยว่ายากแน่ๆนะครับมาอยู่ในเกมมันแล้วก็ที่ผมบอกว่ายากเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นเกมที่กด 5 นะครับแล้วอยู่ใน rank ห้อง Supreme เนาะซึ่งการที่เรากด 5 คนเนี่ยมันก็จะเจออีกฝั่งที่กดมา 5 คนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะไม่ call เกมกับเพื่อนนะครับเกมนี้เลือกที่จะอัดคลิปดีกว่าเพราะว่า Ryoma นี่เล่นน่าได้คลิปง่ายสุดแล้วมั้งแล้วเจอกับอ้อยด้วยนะครับก็ ถ้าใครทำเกมได้เร็วกว่าเนี่ยไม่ใช่สิถ้าต้นเกมอยู่ในมือใครเนี่ยก็แทบจะ snowball ได้ง่ายมากเลยนะครับบอกเลย มาตอนนี้ต้องรีบฟาร์มให้มันจบก่อนว่าโอเคกดอัดคลิปแล้ว รองเท้าลูกดาวเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Ryoma เนี่ยมันก็เป็นป่าที่เล่นค่อนข้างง่ายนะแบบมันไม่ต้องเล่นแบบเชิงเยอะเหมือนกับ offlane นะครับ มันก็ต้องมีบ้างแหละมีเชิงแต่ว่าคือ damage มันมาเร็วกว่าไงมันทำให้เราแบบเล่นต้นเกมได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ในส่วนตัวของความคิดผมนะ โอเคตอนนี้เรา4แล้วครับ จับมูลาดหน่อยไหม มันพุ่งหมดยังมอมพุ่งไปแล้ว นี่ไงอูตันไม่โดนว่ะ ไอเชี่ยตันไม่โดน โอ้โหจบเลยฆ่าไม่ได้ว่ะ ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปูมันโผล่ซะด้วยอุ๊ยสวยจัดนึกว่าฆ่าไม่ได้ อุ๊ยอ้อยเอ้ยไม่สี่นะเนี่ย เบิร์ดเลย สุดเลย ไม่สี่อุ๊ยอุ๊ย ไม่ได้ฆ่าหุ้ยอะไรของมันเนี่ยโดดเข้ามาทำไมเพื่อน ปึ๊บตีธรรมดาตีธรรมดามันโดดชัวร์ครับปึ๊บดัก มาจริงมาจริง สวยครับ อ้อยตายด้วยนะ น่าจะฟรีมังกรนะครับแบบนี้ อุ๊ยอะไรเนี่ย หลบหลบต้องหลบ ต้องหลบน้ำลายมันหน่อย ไปไหนครับเนี่ยมีฟิกหรือเปล่า อุ๊ยอ้อยมาโอ้โห โดนยก2ต่อตันตันโดนด้วยโอ้พันนิไม่ทันแต่ได้อยู่โอเคแลกอ้อยไป โอ้โดนรับมังกรแต่อ้อย 02อะนะ ถ้าเป็นแบบนี้นี่น่าจะแบบ น่าจะทำให้เขาเล่นยากอยู่นะเพราะว่าเขาโยนมาตายอ่ะ ต้องทำให้เขาแบบหาเงินในระดับหนึ่งเลยอะ ถึงแบบมันจะเป็นต้นเกมแต่ว่ามันก็ ค่อนข้างยากอยู่นะถ้าต้นเกมเราตายเยอะอะมันต้องหาตังค์เยอะเลย ซึ่งป่าเนี่ยมันต้องการ damage เยอะต้นเกมเพื่อทำเกมอันนี้ผมต้องสวน dark เลยว่ะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไรสับดิ ถ้าสับก็โดนขัดอะ โห ได้ไหมโอเคได้อยู่ ไปนี้เรา refarm เลย อ้อยมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยอ้อยมันนักสู้ยังวะไม่ฟาร์มเลยอะ มันจะบวกอย่างเดียวเลย อยู่ไหม ไม่กล้าเดินไปมั่วเลยวะ อุ๊ยอ้อยอ้อย มาแล้วผมมาแล้ว โดด อุ้ยไม่ทัน เฮ้ยเมดอะไรเนี่ย อ่ะต่อ10ก็ได้อ่ะ เฮ้ยมีครึ่งหลอดนะเนี่ยอุ้ยโดนลิงก์แมว หูมูลาดปาดแรงมาก ดูเรื่องข้างล่างนะครับ ยังไงเพื่อนก็มาไม่ทันอยู่แล้วเนาะมันเป็นแวนการ์ดถ้าเพื่อนทันก็น่าจะทันแค่ตัวเดียวอะ แต่ว่าเราเลื้อนไงเราตัดไปหมดเลยไม่เป็นไรหรอก ตรงกลางเป็นโลลิออนอุ้ยข้างบนเละมาก จัวโดนค่อนข้างหนักนะเนี่ยซิปต้องไปแบบเล่นเลี้ยงหน่อยนะ จากกี่ตัววะนะ3หรือ4วะ อ้อยเขาเริ่ม save แล้วครับ เพราะว่าถ้าอ้อยเขาแบบเล่นเยอะแล้วพลาดตายเยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าหยาบนะ เพราะว่าป่าของเราที่เป็น Ryoma เนี่ยแล้วก็แวนเนี่ยมันเล่นต้นเกมค่อนข้างเดือดนะครับ วิอะไรของเมดเนี่ย อูอ้อยมา โหตามไม่โดนด้วย รอ พาสซีฟมา โอ้โหสุริยะ ไม่ได้สักตัว คือ Ryoma เนี่ยถ้าเราหมด combo เนี่ยเราควรถอยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตันได้นะ ไปไหนครับไปไหนครับอูไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะ SCP 4แล้วอ่ะ คือผมต้องบอกว่า Ryoma เนี่ยถ้าเราหมด skill แล้วเนี่ยเราควรที่จะพอนะครับ รอแบบ skill เรารีกลับมาเนาะแล้วเราค่อยเล่นเพราะว่า Ryoma เนี่ย มันเป็นตัวที่แบบว่าเน้นเล่นเป็นชุดอะ มันไม่ได้แบบตีได้เรื่อยๆอะ มันเล่นแบบชุดเดียวเราต้องพอแล้วค่อยแบบมีชุดใหม่เข้ามาแล้วเราค่อยกลับไปเล่นใหม่อะนะ เห็นไหม โหน่าจะเห็นครับเพราะว่าคลิปมันจนพอดีนะ นั่นไงมันเห็นจริงด้วยเบิร์ดเลยแล้วกัน เมฆเขาอยู่บนนะ อันนี้เราเดินเลย วิดักได้เนี่ย เฮ้บ ตายไหมโอเคตายอยู่ วู damage ถือว่าพออยู่แล้วเนี่ย แล้วเราจัดไป2 kill แล้วอะกับเสีย assist เอ้ยอะไรข้างบนอะ2โดดถึงปะวะเฮ้ยเจ็บหมดเลย โอ้โหไม่ถึง เชี่ยไม่ถึงว่ะ โยนไหมนะอาต้าเอ้ย โหต้องรับกลางต้องรับกลางก่อนโอเคมูลาดรับแล้วเอ้ยฟอร์เรรับแล้วเบิร์ดมังกรเลย ต้องเน้นงานไวหน่อย ว่าอูอ้อยมาอ้อยมาปะเนี่ยต้องดึงออกก่อน โอเค อ้อยเล่นแล้วอ่ะแต่เราไม่พร้อมนะ เสียล่างมั้ยนะ เฮ้ไม่เสียโอ้แต่เกือบแตกว่ะข้างล่าง ตอนนี้ถือว่าของเราค่อนข้างไวเลยนะ คือ Ryoma ป่าเนี่ยบอกเลยว่าถ้าของเร็วเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไรมาไหม Ryoma ป่าเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกมมันไหลมาแล้วมันได้ของเร็วเนี่ย คือแบบ อันตรายมากนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบดักแล้วชุดเดียวแบบหลับแน่ๆเดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลย โจ๊กต้องรอโจ๊ก2ก่อนว่ะเราค่อย burst ได้ ไม่ได้เล่นไม่ได้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเดินกันมันเล่นมิดวอลจัดเลยวะ นี่ไง ล้มซะ นี่ไง โอ้หมด skill ว่ะ เฮ้ยอะไรมูลาด โอ้โหโดดมาแบบช้าไปว่ะ เดี๋ยวก็สวนให้หรอกเดี๋ยวก็สวนให้หรอก มาเด้มาเด้ อ่ะเก็บมาอีกรอบเด้ โดดมาตายอะบอกเลย สับมุมนี้ก็ โอ้โหไม่ตาย ไอ้เหี้ยมันกด2เร็วเร็วจัดเลยนิ้วมันเร็ว เบดบูได้เนี่ยบูโดดไม่ข้าม แต่ผมเจ็บว่ะน่าต้องรีว่ะไม่อยากเสี่ยงเลย ไม่อยากพลาดตายอะเดี๋ยวโดน shutdown แล้วเงินเขาจะดีดนะ นะครับถ้าเราไม่มั่นใจเราก็รีเนาะเพราะว่าการที่เราโดน shutdown เนี่ยตัวที่ได้ shutdown จากเราเนี่ยมันได้เยอะมากนะไม่แน่ใจว่า600หรือ800นะครับแต่ไม่ได้เยอะมากเลย อีก30วิจะเป็น กลางเกมงั้นเหรอ อู้เรารวยอยู่นะ ออยตายแก จับไม่ได้มันอะมุลาด โอ้โหโดนยก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอเล่นตามเพื่อนนะอย่าไปเปิดนะ ต้องคุม dark ว่ะ ต้องรอเพื่อนถอยมันต่ำมาเล่น dark นะครับแบบนี้ ถ้าเราขึ้นมั่นใจไม่มั่นใจว่าจะขึ้นบ้านได้เนาะ คือในตอนนี้เราต้องเอาแวนให้แบบ ต้องให้เขาเรียกว่าอะไรว่าต้องให้แวนมันได้เล่นสุดๆอะในช่วงเวลาของมันเพราะว่าแวนเป็นตัวที่ เล่นต้นเกมค่อนข้างโหดนะแล้ว late game มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะคือตัวมันค่อนข้างขาตายแล้ว assassin มันจับง่ายนะครับ คือแวนเนี่ยถ้าในช่วงเวลาของต้นเกมเล่นได้เนี่ยคือจะเป็นตัวที่เก่งมากเลย อันนี้ก็สนใจนะไม่ช่วยครับเลือนหิว wave ไง ปึ๊บเนี่ยแล้วก็กลับไปช่วยไงอุ้ยดาจะตายแล้ว โอ้โหอ้อยมันโดดมาพอดี ไอ้เชี่ยกูโดนด่าปะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย กูโดนลิงก์ นี่ไงแทงสวน อูจะตายชิปจะตาย เซียววิมาเด ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อ้อยยังไงยังไงโดดมาเป้าโดดมาตายนะ โอ้โหเชี่ยตัดสินใจพลาดว่ะน่าช่วยมังกรเพื่อนกูโดนด่าชัวร์ เฮียกูโดนด่าชัวร์รอดูเลย โดนเวทบูด้วยครับแต่ไม่เป็นไรนะกูดาวเราพอแล้วเรามีโอมิอาร์มแล้ว โดดไหมโดดไหมโดดมาผมจิ้มตายนะ จริงด้วยโดนเมดบูจริงด้วย แต่เราได้โอมิอาร์มแล้วไงเกมมันไหลจัดมันอยู่ในเวลาที่เรา combo ได้แล้วไงโอ้บูเขาก็ตายด้วย จังหวะแบบ น่าเกลียดมาก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รอเพื่อนเล่นไปก่อนนะ เรารอไปเป็นตัวปิด damage ก็ได้นะ โอ้โดนจับ เฮ้ยโจ๊กเกอร์2ไปแล้วโอ้โหกู burst เต็ม2เลยแต่ได้อยู่นะตีมาได้อยู่โอเค เชี่ย burst ชุดแรกไปโดนมันกด2แล้ว damage ตึมเลยโหมันจะเฮ้ยอะไรเนี่ย กูดักนะกูดักนะกูดักนะเอาเดมาเด มันมาชัวร์มันรู้ครับปึ๊บ ฟันนี่ไง อูแต่เจ็บจัดเลยว่ะ เฮ้ยแต่เขาอยู่ข้างล่างหมดเลยนะ เราตัด wave ได้นะเนี่ยถ้าแบบเนี้ย ตัดได้ตัดได้ตัดได้ครับได้เสียแค่ป้อมล่างนะ โอ้ตรงกลาง นั่นไงกูว่าแล้วกูโดนเปิด ไอ้เหี้ยเลือนไงเล่นไม่ช่วยเพื่อน ไม่ควรทำนะครับแบบนี้เห็นเพื่อนตี object ก็เอา object ก่อนเนาะ object มัน ถ้าเราได้คุม object ก่อนในเกมที่มันเป็นแบบค่อนข้างนำแบบนี้มันทำให้เราแบบไม่ทำให้เราเกมนำได้เยอะมากนะมันทำให้เขาแบบไม่มีพื้นที่ใน การฟาร์ม ถ้าอ้อยมาตีบนผมดักฆ่าได้เนี่ย เงินเรารวยด้วยเดี๋ยวดาบแดงจะมาแล้ว อู้แต่มีซิปว่ะ อุ้ยแต่ได้อยู่ โอ้โหเอ้ย จะตีคลิปตายนะโดดชิ่ง อึ๊บ โอเคได้อยู่ เดี๋ยวบนจะมาต้องตัดบนก่อนต้องตัดบนก่อน ไปเลยเติมเพื่อนเลยนี่ไงดาบแดงเรามาแล้วก่อเกิดเลย ถือว่าเรารวยจัดเลยนะเพราะว่า11นาทีเราเหลือแค่ก่อเกิดอะคือ damage เรา full มากเลย เราเอาไม่น่าเห็นไหม หรือว่าเห็นวะอันนี้ผมมุดนะคิดว่ามุดสวยอยู่นะ ต้องรอต้องรอครับต้องรอ มาแล้วไง โอ้โหมันล้างอุ้ยแต่ได้อยู่นะ ไม่มีโดดไม่มีโดด โจ๊กเกอร์ไปไหนวะโอ้โดดติดอีกไอ้เชี่ย อยู่นี่ปะเนี่ยนั่นไงอยู่นี่จริงปาดนี่ไง ไป8คิวแล้ว เดินมุดต้องมุดพุ่มไปเรื่อยวะ ถ้าอยากได้บูเดี๋ยวบูจะขึ้นเอาบูก่อนดีกว่า2นาที12นาที เฮ้ยจับมูหลาดไม่ได้จริงเดียวดี ถ้าเกมนี้ปล่อยไปถึง late นี้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตัวเรามัน limit มันได้แค่ต้นถึงกลางไง ต้องสวน object กว่าแบบเนี้ย ต้องสวนเลย แต่เกมเขาเล่นง่ายกว่าไง อ้อยเขาบินมาชน carry เราบินชนผมเงี้ย บินชน mage แป๊บเดียวก็ตายแล้ว แล้วคือเราไม่มีตัวล้วงแบบตัวล้วงธรรมชาติด้วย คือขนาดมีตัวล้วงธรรมชาติอะยังล้วงยากเลยเพราะว่ามันมีซิปไงฝั่งเขา แล้วมาดูที่เรา มันไม่ใช่ตัวล้วงธรรมชาติเหมือนพวก โอ้โห โดนดักกูว่ากูไม่รอด โอ้โห โดนดักครับ ทำไมเกมมันเริ่มเปลี่ยนเริ่มหยาบนิดนึงวะเนี่ย เราต้องฆ่าโจ๊กให้ได้วะต้องรอแบบโจ๊กกด skill 2ไปก่อนนะดิ โอเคโจ๊กเบอร์เต็มแล้วครับ เรามีกอเกิดแล้วนะ มุดต้องมุดก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย จิ้ม เคล้มหนึ่งครับ เว็บล่างชนนะ ปล่อยเพื่อนเคลียร์แล้วกัน เฮ้ย ได้เนี่ย เคล้ม รับหน่อย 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 ต้องรับ โอเค เรารอดอยู่ เฮ้ย อะไรเนี่ยซิป เฮ้ย เอาซิปได้เนี่ย โอเค เฮ้ย จบได้เลย จบได้เลย ได้ปะวะ เหลืออะไรวะ เหลืออ้อยกับมูหลาด ต้องไล่อ้อย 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 โอ้โห มูหลาดมา โอ้โห ระยะไม่ถึงอีก ชิบหายแล้ว อุ้ย อ้อย โอ้โห เสียเกิดไม่เป็นไรครับ เรามีเคียว อุ้ย โอ้โห ทันไม่ทัน แต่น่าจบได้นะ น่าจบได้ น่าจบได้ มีแวนด้วย รอคัดอ้อยให้เพื่อนนะ ต้องรอเล่นอ้อยให้เพื่อนนะ ถ้าอ้อยมันโดดเข้ามาเราเบิร์ดอ้อยก่อน รอตันอ้อยอ่ะ โห ตันไม่โดนแต่ได้อยู่ อุ้ย อะไร อะไร จบได้นะ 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 ตีบ้านเลย ตีบ้านเลย จบได้นะ อุ้ย อย่า ไม่อยากตาย โอเค จบเกมครับ เชี่ยเกือบหยาบ เห็นไหมผมบอกแล้ว คือถ้าเราเล่นต้นเกมไม่ได้ถึงขนาดเนี้ย เราแพ้แล้วนะ เพราะว่าตัวเขามัน ระยะเวลาของตัวเขามันเก่งกว่าเราไง ในช่วงของ late game อะ โอ้ เกือบแย่ครับ เค52 ดาว อู้ MVP ด้วย เชี่ย เอาจริงมันเหนื่อยนะ กด5ไม่ได้คอเนี่ย ยากจัดเลย ยากจริงนะเว้ย กด5ไม่ได้คอ ไหนดู damage หน่อยซิ อู้ 30 เปอร์ โคตรได้อยู่ นี่ กด5จริงนะ